สวัสดีค่ะ นี่มันโลกของลลิสาที่เรามาแค่อาศัยอยู่เท่านั้นว่าซัน Freelife Zero กระแสสุดปัง คนรอเล่นเพียบ ขาย NFT หมดไปแล้ว 15 ล้าน งานนี้ใครไม่อยากตกรถ เกมใกล้เปิดจริงแล้ว สมัครด่วน ลิงก์ใต้คลิปเลย คลิปนี้ส่องโพสต์ล่าสุดค่ะ ที่คุณ KEVIN PONCE บรรณาธิการด้านดิจิทัลและความงามของ V Magazine นิตยสารชื่อดังระดับโลกที่ร่วมงานกับลิซ่า ซึ่งเขาได้ออกมาขอบคุณถึงพลังสนับสนุนจากลิลลี่หรือกลุ่มแฟนคลับน้อง ที่ทำให้นิตยสาร V Magazine ปกนี้ฉบับที่ 138 สร้างสถิติ งานนี้แอดคาดว่ายอดขายคงปังถล่มทลายทั้งแบรนด์ธรรมดาและ limited แน่นอน โถพ่อยังไม่รู้จักมัมมี่ด้อมสุลต่านสินะ แถมบอกว่านี่มันโลกของลลิสาที่เราแค่มาอาศัยอยู่เท่านั้นว่าซัน โอ้ยแบบนี้คืออวยได้เวอร์วังมาก นอกจากนี้นะคะ คุณเควินยังกล่าวอีกว่าเราคือหนึ่งใน fanbase หรือกลุ่มคลับที่ดีที่สุดของลิซ่าลิลลี่ พลังสนับสนุนของพวกคุณไม่เสียเปล่าเลยทำดีต่อไป สำหรับ V Magazine นะคะ เขาบอกว่าเป็นนิตยสาร luxury ของอเมริกา แถมลิซ่าได้ขึ้นปก Limited Edition มีแค่ 500 ชุดในฐานะผู้หญิงเอเชียคนแรก และเป็นศิลปิน K-pop คนแรกอีกด้วย โดยเป็นการทำงานร่วมกับ 2 แบรนด์ดังระดับโลกที่มาร่วมงานกัน เรียกได้ว่ากับวงการนี้ลิซ่าชีเกินคาดไปเรื่อยๆเลยจ้า สุดท้ายนี้แอดก็ขอฝากเพื่อนๆตามไปกดไลค์ใน Instagram ของคุณเควินกันด้วยนะคะ ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรหรือมีอะไรเพิ่มเติมก็มาคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลยค่ะ มาร่วมติดตามสนับสนุนและให้กำลังใจน้องไปด้วยกันค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ